ผมส่งไม่ได้หรอกครับเพราะว่าน้องเนี่ยมาอยู่ผมตั้งนานแล้วท่าน แล้วท่านเป็นใครเนี่ย ต้นกล้ารู้จักเปล่า ฮะหันมาดิ รู้จักไหม
รู้
มานี่
ส่งมา
ต้นกล้าเคยเจอไหมเนี่ย
ไม่เคย
จำข้าไม่ได้เหรอไอ้หนู
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็กโอเคนะทุกคนก็วันนี้นะครับได้มากับน้อง
ต้นกล้า
นี่ครับทุกคนมากับน้องต้นกล้านะคือผมกับน้องต้นกล้าเลยคือจะไปหาท่านคนลับแลนะเหมือนว่าท่านเนี่ยจะมีอะไรจะคุยกับผมผมก็ไม่แน่ใจนะก็พาน้องต้นกล้าเนี่ยไปเยี่ยมท่านด้วยไปเป็นเพื่อนกันนะทุกคนโอเคก็ไม่ได้ออกคลิปหลายวันนะทุกคนก็
ครับ
ยุ่งๆกับเรื่องงานศพแถวบ้านนะเป็นรุ่นพี่นะก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ยหลายวันก็ต้องขออภัยด้วยนะก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรเลยคือนี่น้องต้นกล้าก็ มากับผมเนี่ยคือไม่ได้ถ่ายคลิปกับผมเนี่ยนานมากละไปต้นกล้าพร้อมกันยัง
พร้อมกันแล้ว
โอเคทุกคนไหนดูฟันหน่อยดิ นี่ดูต้นกล้าเนี่ยฟันไม่เหลือนะฟันหล่อแล้วทุกคนโอเคเราเนี่ยรีบเดินทางไปก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้คือช่วงเย็นแล้วนะเดี๋ยวมันจะเข้ามานะทุกคนไปต้นกล้า
ไป
ไปต้นกล้า
ทางผิด น้องต้นกล้ามาทางผิด โอ้เจอหน่อไม้ หน่อไม้เต็มเลย
อะไรนะหน้าไม้เหรอ
หน่อไม้เต็มเลย นี่ มันที่
นี่นะเราก็ได้เข้ามาใน
ด้วย โอ้
พื้นที่ของประตูทางเมืองลับแลนะทุกคน
โอ้
เราเนี่ยก็ ไม่ได้มานานเหมือนกันนะ
ดูสิ
เพราะว่าผมเนี่ยติด
มันลุกขึ้นมา
ในงานทางหมู่บ้านอยู่นะทุกคน
ไม้เลย
ก็เลยไม่ได้ขึ้นมา
เนี่ย มันลุกขึ้นมาหน่อไม้ แต่มันเป็นอะไรขึ้นมา เนี่ย เฮ้ย
แต่ ผมว่านะ ท่านเนี่ยน่าจะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างนะ จึง ให้เพื่อนเนี่ยมาบอกผมนะเพราะว่ามีเพื่อนเนี่ย มาบอกว่าท่านเนี่ยอยากเจอผม แต่ไม่รู้ว่าท่านเนี่ย จะเจอท่านหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน ต้นกล้าขึ้นมาไกลไหมเนี่ย
ไป
ฮะไหนยี่ฟันดิยี่ฟันดิฟันเป็นยังไง
หรอ
ฟันหล่อเหรอแต่ต้นกล้าหล่อป่ะ ฮะ โอเค
อุ้ยนี่ หน่อไม้อันที่เสียประหลาดด้วย ให้พี่เล็กไปไหน
ทุกคน
พี่เล็กจะทำอย่างนี้ทำไม
เจอเปล่าไหมต้นกล้า
เจอ
เนี่ย มีกระเป๋าด้วยนะทุกคนไม่รู้กระเป๋าใคร ต้นกล้ามาดูดิ ข้างในมีอะไรไหม ไม่รู้ว่ากระเป๋าใครนะ เจอแขวนไว้แบบนี้ มีอะไรไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอ น่าจะไม่มีอะไรนะ ก็ น่าจะเป็นของ
ต้นกล้า
พวก ท่านเมืองลับแลหรือเปล่า
ต้นกล้าว่า ต้องเดินลงไป
ต้องเดินไปทางไหนต้องก็
มันต้นเลย
ฮะ
ต้น
เราเดินไปทางไหน ทางนู้นเหรอ
ทาง
ใช่หรือเปล่า ผมก็จำทางไม่ได้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าทางไหนเหมือนกัน
เราต้องไปด้วย
ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกับต้นกล้าเนี่ยคือแบบนานพอสมควรเลยนะทุกคนคือแบบนานมาก ใช่ไหมต้นกล้า
ไม่
ก็วันนี้ก็กลับมาเจอต้นกล้าใช่ไหม
ไม่
เจอต้นกล้าอีกครั้ง
เราไปทาง
เดี๋ยว ผมคิดว่าผมเนี่ยจะพาน้องต้นกล้าเนี่ยกลับไปดู ตรงที่ผมเนี่ยเคยเจอต้นกล้านะทุกคน แล้วก็จะพาต้นกล้าไปชี้นู่นชี้นี่นะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้นกล้าเนี่ยยังพูดอะไรไม่ได้นะ แล้วตอนนี้คือแบบพูดได้แบบชัดเจนแล้วนะ ผมเนี่ยก็คิดว่าจะพาน้องต้นกล้าเนี่ยกลับไปที่ผมเนี่ยเจอน้องต้นกล้า
มาทางผิด
ครั้งเดิมนะทุกคน
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ก็เป็น มาทางนี้ เราจะตาม
ต้นกล้าขึ้นมากับใคร รู้ทางอ่ะฮะ
ขึ้นมา
ฮะ
ขึ้นมา ทางนี้
ต้นกล้า เหมือนว่าท่านเนี่ยจะอยู่ด้านบนนี้หรือเปล่า ใช่ไหมทางเนี้ย ฮะ
เองเป็นใคร
เฮ้ย ใครไม่รู้อะ ต้นกล้าใคร ทวน ใครไม่รู้นะ เฮ้ยทวน เหมือนว่า
เองเป็นใคร
จะมี ท่านท่านหนึ่งเนี่ย โผล่ออกมานะ
ส่งเด็กนั่นมา
ผมมาหาหัวหน้าหมู่บ้านครับท่าน ส่งเด็กคนไหนนะ
เด็กที่อยู่กับเองอะ
ต้นกล้าเหรอ
ใช่เด็กคนนั้นน่ะเป็นลูกหลานของคนในหมู่บ้าน
เฮ้ย ทวน เขาบอกว่า น้องต้นกล้าเนี่ยเป็นลูกหลานคนในเมืองลับแลนะ ผมส่งไม่ได้หรอกครับเพราะว่าน้องเนี่ยมาอยู่ผมตั้งนานแล้วท่าน แล้วท่านเป็นใครเนี่ย ต้นกล้ารู้จักเปล่า ฮะหันมาดิ รู้จักไหม
รู้
มานี่
ส่งมา
ต้นกล้าเคยเจอไหมเนี่ย
ไม่เคย
จำข้าไม่ได้เหรอไอ้หนู
เฮ้ยทวนเหมือนว่าท่านเนี่ยจะรู้จักน้องต้นกล้าจริงๆนะแบบคุยกับน้องต้นกล้าเลยอะ ต้นกล้าเคยเจอไหมเนี่ย ไม่เคยเจอเหรอ
ไม่เคย
แล้วท่านมาจากไหนเนี่ยข้างในเหรอครับ
มาจากด้านในนี่แหละ
แล้วท่านแต่งตัวแบบโอ้โห
น้องหาย ไอ้หนูเนี่ยมันหายตัวไปนานแล้ว ตามหาไม่เจอสักที
ใช่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะทุกคน แต่ท่านเนี่ยเหมือนว่าจะบอกว่าน้องต้นกล้าเนี่ยเป็นคนด้านในนะ ใช่ไหมต้นกล้า
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ต้นกล้าเคยเจอไหมเนี่ย
ไม่เคย
ใช่เหรอ ทุกคน น้องต้นกล้าก็ไม่เคยเจอนะ แล้วเหมือนว่า ผมไม่ได้บูลลี่นะแต่แขนท่านเนี่ยเหมือนว่า จะมีข้างเดียวทุกคน ท่านครับแล้วแขนท่านอีกข้างหนึ่งเป็นไรครับ
มันหายไปในสนามรบ
เฮ้ย สงสัยว่าท่านเนี่ยเป็นนักรบด้วยนะผมว่าน่าจะเป็นนักรบเก่าหรือเปล่า ท่านเนี่ยบอกว่าแขนเนี่ยได้หายไปที่สนามรบนะแสดงว่าต้องมีสงครามอะไรสักอย่าง แล้วท่านเนี่ยต้องการเด็กคนนี้เหรอครับ
ใช่
แต่น้องต้นกล้าเนี่ยบอกว่าไม่รู้จักนะ คือ ผม ทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย
ด้านในเนี่ย ไอ้เด็กคนนี้เนี่ย มันมียศ
สำคัญเหรอครับเป็นเด็กที่สำ
ใช่ ตอนเนี้ยคนด้านในต้องการตัวมาก
เฮ้ย ต้นกล้า น้องต้นกล้าก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะ ดูดิ แล้วแบบมานั่งแบบเนี้ยโดน แล้วผมต้องทำไงอ่ะ ไว้ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมขึ้นมา เจรจากับท่านได้ไหมครับเพราะว่าน้องคนเนี้ยอยู่ข้างล่างกับผมนะครับ
แล้วเองเป็นใคร
ผมเป็นคนที่ อยู่เมืองข้างนอกนะครับแล้วก็เป็นคนดูแลน้องครับ
คู่ควรเหรอ
ท่าน
เองคู่ควรที่จะดูแล ท่านเหรอ
เฮ้ย ทำไมเขาเรียกต้นกล้าว่าท่านนะ หรือต้นกล้าเนี่ยมีเกียรติมียศอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ ท่านคงมาตามหาต้นกล้าต้องนานแล้วนะอย่างที่ท่านบอกเลย ท่านเนี่ยตามหา เด็กคนนี้นานหรือยังครับท่าน
นานมาก ตามหามา จนแทบจะตัดใจ
เฮ้ย
แต่ตอนนี้ก็ได้มาเจอแล้ว แต่เอง ดันไม่ให้ คืนมา
ทุกคนท่านชี้มีดใส่ผมแล้วนะ แล้วผมต้องทำไงอ่ะ พาต้นกล้าหนีไหม เดี๋ยวก็จะเกิดอะไรไม่ดีนะ ถ้าพาต้นกล้าหนีเนี่ยแต่น้องต้นกล้าเนี่ยปฏิเสธไปแล้วนะต้นกล้ารู้จักไหม ต้นกล้าเคยอยู่ด้านในไหมเนี่ย
ไม่
น่าจำอะไรไม่ได้นะน้องต้นกล้าเพราะว่า
แล้วเองอ่ะ
ตอนที่ผมเจอตั้งแต่เด็กเนี่ย
เจอกับนายน้อยได้ยังไง
ผมเนี่ยไปเจอ ในป่าแถบหนึ่งนะเป็นป่าพื้นเรียบมาทุกคน ท่านผมเนี่ยไปเจอป่าพื้นเรียบนะ ไม่ใช่ป่าแถบนี้เลย แล้ว น้องเนี่ยก็นั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวแล้วจำอะไรไม่ได้เลยนะพูดก็ไม่ได้ แต่ตอนเนี้ยพูดได้แล้วนะ เนี่ยทุกคนผมก็
แต่ข้าน่ะจำไม่ผิดหรอก
ไม่รู้นะว่า
เด็กคนนี้นี่แหละ เองจะคืนให้ข้าหรือเปล่า
ผมคืนให้ท่านไม่ได้หรอกครับเพราะว่าน้องเนี่ยอยู่กับผมมานานแล้วนะท่าน
เองไม่รู้อะไร ด้านในเนี่ย เด็กคนนั้นเนี่ยสูงส่งแค่ไหน
น้องต้นกล้าก็ยังงงๆเลยอะ ต้นกล้า เอาไงไปอยู่ไหม ผมก็ไม่กล้าไปส่งเอาน้องต้นกล้าเนี่ยไปให้ท่านหรอกนะ
ไอ้หนู
แต่เหมือนว่าท่านเนี่ยจะอยู่
เอ็งไม่คิดถึงพ่อแม่หรือไงวะ
เหมือนว่าท่านเนี่ยจะอยู่ในสนามรบด้วยนะแขนท่านเนี่ยได้ขาดไปนะทุกคน ดูดิ แล้วก็ออกมาตามหา น้องต้นกล้าเนี่ยน่าจะนานน่าดูแล้ว ผมว่ารีบพาต้นกล้าเนี่ย ไปที่อื่นก่อนดีกว่าแล้วก็เราเนี่ยค่อยมาเจรจากับท่านเนี่ยคราวหน้านะเพราะว่าวันนี้เหมือนจะเจรจาไม่ได้ เดี๋ยวรอบหน้าผมว่าน่าจะพาต้นกล้าเนี่ยอยู่บ้านนะทุกคนไม่พาต้นกล้ามาดีกว่า เพราะว่าเหมือนว่า จะต้องการตัวต้นกล้าอย่างเดียวเลย ท่านครับเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะขึ้นมาคุยกับท่านนะเพราะว่าตอนเนี้ยผมเนี่ยไม่ว่างนะครับ ต้องกลับไปทำธุระนะท่าน
เมื่อไร
เดี๋ยวไม่นานหรอกครับผมเนี่ยจะขึ้น มาเจรจาท่านกับเรื่องทุกคนตอนนี้ผมกับน้องต้นกล้าเนี่ยกำลังเดินทางกลับนะก็เมื่อกี้นะครับได้เจรจากับท่านเรียบร้อยนะคือไว้วันหลังเนี่ยผมจะขึ้นมาเจรจากับท่านใหม่นะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเลยแล้วหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอเลยนะ เหมือนว่า ท่านหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยจะ ฝากสารเนี่ยมาถึงให้กับท่านคนนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ คนที่แขน ไม่มีนะทุกคน ไปทางค่ะ ไป ก็ ผมว่านะ ท่านเนี่ยเหมือนว่าจะต้องการตัวน้องต้นกล้าเนี่ยไปจริงๆนะเพื่อจะไปทำอะไรบางอย่างข้างในนะผมก็ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ถามน้องต้นกล้าแล้วน้องต้นกล้าก็ไม่รู้จักต้นกล้ารู้จักไหม
ไม่รู้
แล้วเคยเจอไหมเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยเจอใช่ไหม
ใช่
ไม่เคยเจอนะต้นกล้าก็ไม่เคยเจอแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมท่านเนี่ย ถึงมาบอกว่าต้นกล้าเนี่ยเป็นลูกหลานของคนข้างในนะทุกคน เราก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคตอนนี้ผมเนี่ยใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วล่ะ ก็เดินลงเขาไปอีกนิดหนึ่งเนี่ยก็น่าจะถึงแล้วล่ะ ต้นกล้า ไปรีบเดินทางกลับดีกว่า นะ ฝั่งเขาบ้านผมเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นเลยนะ ต้องเดินไปอีกสักพักหนึ่ง ไปตรงนั้นเดินกลับ กัน คือผมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ท่านเนี่ยต้องการน้องต้นกล้าเนี่ยไปทำไมนะ แต่ท่านเนี่ยบอกว่าจำเป็นมากๆที่จะต้องพาน้องต้นกล้าเนี่ยเข้าไปข้างในนะทุกคน แล้วก่อนที่ผมจะกลับเนี่ยคือแบบท่านเนี่ยบอกว่า น้องต้นกล้าเนี่ย ทรัพย์สมบัติเนี่ยมีพร้อมเลยนะถ้าเข้าไปข้างใน มีพร้อมให้น้องต้นกล้าเลย นี่ ใช่ไหม ใช่ป่ะต้นกล้า
ใช่
เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมท่านเนี่ย จะเอาต้นกล้าไปข้างในนะ โหแบบ มันก็น่าทึ่งแล้วผมดิ้นแบบเนี้ย ท่านเนี่ยบอกต้นกล้าว่า ต้นกล้าเนี่ย เป็น คล้ายๆแบบลูกคนที่มีคนใหญ่คนโตข้างในเลยนะ แต่ว่าน้องต้นกล้าเนี่ยไม่ธรรมดานะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ก็ใกล้ถึงบ้านแล้วล่ะ เราก็น่าต้องรีบเดินทางกลับแล้วนะ ไปต้นกล้าถึงบ้านละ ถึงบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวรีบพาต้นกล้าเนี่ยกลับบ้านดีกว่าแล้วก็วันหลังเนี่ย จะขึ้นมาเจรจากับท่านใหม่นะว่าผมเนี่ยให้ เอาน้องต้นกล้าเนี่ยไปไม่ได้จริงๆนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเจอกันที่วิดีโอหน้าดีกว่าต้นกล้า ฝาก กดไลค์หน่อยแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ต้นกล้าอยากไปอยู่ข้างในไหม
ไม่อยาก
โอเคทุกคนก็ต้นกล้าไม่อยากอยู่นะ ก็ต้องไปเจรจากับท่านนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะไปเราเดินทางกลับดีกว่า นู่นนะหมู่บ้านของผมอยู่ข้างล่างนู่นเลยนะ